ที่มันล้มอุ๊งอิ๊งก็เพราะอะไรครับ นะเพราะว่าตรงนี้ไงครับ นะมันโผล่หางหมดแล้วครับตอนนี้นะเห็นหรือยังแต่ละตัวครับ นะที่มันล้มทักที่มันเอาทักษิณไปขังคุกเพราะอะไรครับ มันจวนตัวไงครับพวกนี้พวกเขี้ยพวกนี้มันจวนตัวครับ นะเพราะว่านะครับ เห็นไหม หลังจากประกาศบอกว่านะครับยึดทรัพย์ของสแกมเมอร์ของเครือข่ายของนะครับอ่าเบนสมิธนะครับเบนสมิธนะครับนะหรือว่าเครือข่ายของซกอานครับ นะ เครือข่ายซกอานเครือข่ายของนะครับแตงไทยครับ นะเห็นหรือยังครับ ประกาศยังไม่ครบวันเลยครับภาพหลุดครับ ภาพหลุดหงายเลยครับท่านผู้ชม นะหงายท้องเลยนี่แหละครับ เป็นการที่จะมาฟอกให้มันนะครับขาวครับท่านผู้ชมมันไม่ได้ปราบนะ มันไม่ได้ปราบครับเพราะว่าที่มันอ้างบอกว่า นะครับ ที่มันโดนปลดจากรัฐมนตรีมหาดไทยก็เพราะว่านะครับ นะ เพราะว่าไม่ให้สัญชาตินะครับไม่ให้สัญชาติเบนจามิดนะครับ นะไม่ให้สัมภาษณ์เป็นเอ่อไม่ให้ นะครับสัญชาติเบนจามิดแต่มึงเนี่ยให้ให้สัญชาติลูกสาวซกซกอานนะอนุทินนะมึงให้ลูกสาวซกอานให้สัญชาติทั้งหมดเลยครับ นะมา ลำวงครับเพราะว่ามึงทำงานไม่เป็นที่เขาต้องการปลดให้มึงไปเป็นสาธารณสุขมึงทำงานไม่เป็นไง นะลำวงอยู่อย่างนั้นแหละครับนะไม่ปราบไม่ตัดไฟเห็นไหม พม่าครับไม่ตัดไฟไม่ตัดน้ำไม่ตัดเน็ตครับ นะลำวงอยู่อย่างนั้นครับเพราะเขาว่าพวกมึงไงไง พวกมึงเองครับตอนนี้ร่อนจ้อนเลยครับมึงจะบอกว่าภาพเก่าภาพอะไรไม่นั่นความสำเร็จที่มึงล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ไงความสำเร็จร่วมกันครับ นะแม้แต่ไอ้ผบทบนะครับนะอิทธิรัตน์คงสมพงษ์นะครับมันก็ยังนะครับมีภาพในนั้นหมดครับ นะอิทธิรัตน์แล้วก็ใครล่ะครับนะ สอเสือนะครับนะสหรัฐอย่างนี้ นะครับสหรัฐแล้วก็เอกนิตินะ <laughs> นะเห็นหรือยังนะพวกมึงทั้งนั้นครับที่มึงนะครับซื้อม็อบนะเอาเงินฟาดหัวเทพเทือกครับเดินขับไล่อุ้งขับไล่ยิ่งลักษณ์ออกไปครับ กูจะมาเป็นเองครับประเทศนี้กูจะยึดประเทศนะโดยสแกมเมอร์นะครับตอนนี้ก็ล่อนจ้อนนะครับมึงอย่ามาบอกว่าเก่าหรือใหม่ครับเอกนิติมันทำไมถึงมาเป็น รัฐมนตรีในในรัฐบาลเมืองหลาอนุทินมึงทำไมมามาเป็นได้มาเป็นรัฐบาลกูถามหน่อย นะครับเพราะว่ามันนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ขับไล่ยิ่งลักษณ์มาครับแบบขับไล่สมัครขับไล่ทักษิณครับคนพวกนี้ นะพี่น้องเห็นหรือยังเห็นสันดานคนพวกนี้หรือยังครับ นะเพราะว่ามัน มันต้องการที่จะยึดประเทศไงครับ เห็นหรือยังครับนะมึงบอกว่าโอ้ยภาพเก่าไม่เกี่ยวครับไม่มีความสัมพันธ์โอ้โหครับนะมึงอย่ามาเห่าอย่ามาพูดครับ นะดูสิครับไอ้วรพักษ์นะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ช่วยการเงินนะการคลังนะที่มึงตั้งเป็นไงครับไปเกี่ยวข้องกับแบงค์นะครับไปเกี่ยวข้องกับแบงค์กัมพูชามึงรู้ไหมแล้วมึงนะครับแล้วมันลาออกทำไมล่ะ <laughs> หรือยังครับอีแตงไทยก็โอนเงินไปนู่นครับอีแตงไทยน่ะนะโอนเงินเข้าไปธนาคาร องเวียดนะก็วิงเวียดหรืออะไรนี่ครับนะเป็น ประธานธนาคาร นะครับ ธนาคารที่นะครับกัมพูชาครับนะ <laughs> บี ที ซี ครับ บี ที ซี ของใครครับนะแล้วของใครภาพไปโผล่ที่นั่นนะครับบรพักไง ไอ้บรพักนะ <laughs> เออมึงจะดิ้นหลุดได้ยังไงล่ะครับงานนี้มันงานเต็มๆเลยครับที่มึงเนี่ยครับทำชั่วทำเลวไว้ครับ อ่าเห็นหรือยังครับไอ้คนที่มาเดินตามตูดมันทำไงอะครับราชเลขา มึงจะรับผิดชอบยังไงล่ะราชเลขา <laughs> ร่อนจ้อนแล้วครับมึงเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันนะครับนะ เละตุ้มเป๊ะครับ โดยเฉพาะธนาคารเห็นไหมครับ นะธนาคารชาติของเราเนี่ยครับ นะ ผมเชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นแหล่งฟอกเงินของพวกนี้ครับธนาคารชาติเราเห็นหรือยังนะตั้งคนของเราเข้าไปไม่ได้ครับนะกิติรัตน์นราดองจะเข้าไปมันไม่ให้เข้าครับ นะเพราะว่ามันจะไปเจออะไรของมันพวกมันเน่าๆเฟะๆไว้ครับไม่เข้าครับมันต้องเอาคนของมันครับ นะคนของมันทั้งนั้นครับอย่างเอกนิติอย่างนี้เป็นไงล่ะครับนะล่อนจ้อนไหมที่มึงพยายามโอ้โหครับนะ นะครับนะเตรียมมาอย่างดีครับว่าจะเป็นการแถลงนโยบายไปกลบเกลื่อนน้ำท่วมภาคใต้ครับ แต่ปรากฏหนักกว่าเดิมครับมึงเนี่ยไปเป็นไหมล่ะครับ นี่แหละครับมันไม่บริสุทธิ์ใจครับเป็นรัฐบาลเทาๆครับ นะถ้ามึงแน่จริงล่ะครับมึงทำไมครับมึงเป็นรัฐบาลมึงก็ไม่ไม่ออกหมายจับครับ นะท่านทักษิณกำลังจะออกหมายจับนะครับนายเบญจมิตรเนี่ยนะที่มันเกี่ยวข้องกับ เมียครับเมียของไอ้เบญจมิตรเกี่ยวข้องกับเมียของวรพักษ์ครับ ที่ไปเป็นกรรมการธนาคาร บี ที ซี เขมรครับนะองค์เวียดนะครับนะเห็นหรือยังครับ นะแล้วก็เงินเงินเส้นทางเงินครับของแตงไทยก็โอนเข้าไปนู่นครับ นะเห็นหรือยังครับมันมีอยู่สามส่วนครับนะสามสี่ส่วนนะของ นะครับของเบญจมิตรนะครับของเบญจมิตรแล้วก็ของ นะครับของแตงไทยครับนะของแตงไทย นะครับนะมันมีอยู่สามสี่ส่วนนะครับนะที่ที่เกี่ยวข้องกับที่มันประกาศในการยึดทรัพย์หมื่นล้านครับ ที่จริงเนี่ยทรัพย์สินมันมีมากกว่านั้นครับแต่มันยึดแค่หมื่นล้านครับเพื่อที่จะฟอกขาวให้พวกตัวเองครับ เหมือนกับตัวเองไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องครับนะ <laughs> พี่น้องรู้ไหมครับนะหัวละสามพันสี่พันเงินจากตรงนี้ครับ เงินจากตรงนี้เงินจากเบญจมิตร นะเห็นหรือยังพี่น้องคนไทยตื่นได้แล้วครับ <clears throat> นะ ที่ไม่เอาทักษิณที่ไม่เอาอ่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับนะคุณก็ได้แบบนี้ได้เทาๆแบบนี้ครับ นะคุณจะเอาแบบนี้เหรอครับ พี่น้องคนไทยต้องเข้าใจต้องตื่นรู้ครับพักกระท่อมกัญชาเห็นไหมครับนะนโยบายมันเอากระท่อมกัญชามาให้ลูกหลานเรากินได้ยังไง นะมาเสพได้ยังไงครับ คนพวกนี้มอมเมาอย่างเดียวไงครับมอมเมาให้โง่ให้จนให้เจ็บให้ขอทาน นะให้เผาบ้านตัวเองครับให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองครับ นะแดกกัญชาแดกยาบ้าเข้าไปมันจะเหลือเลยครับบ้านมันจะเหลือเลยครับ นะถ้าพี่น้องต้องการแบบนี้ก็ช่วยเลือกมันเยอะๆครับสมัยหน้านะมันแจกเท่าไหร่ก็เอาเลยครับนะเลือกมันคนพวกนี้ครับ มันไม่ได้ห่วงประเทศมันไม่ได้ห่วงพี่น้องคนไทยหรอกครับมันห่วงแต่เบญจมิตรครับว่าจะอยู่รอดไหมจะหาเงินให้กูซื้อเสียงได้ไหมมันห่วงแค่นั้นครับ นะเห็นหรือยังครับอนุทินมึงจะว่ายังไงครับกฎหมายไปถึงไหนก็ถึงมึงด้วยไงนะมึงจะทำยังไงล่ะครับนะมึงจะทำยังไงมึงจะอยู่ต่อไปได้ยังไง นะน้ำท่วมพี่น้องทางใต้เขาก็รออยู่ครับรอเงินครับเป็นไงล่ะครับไปยึดเงินเขาไว้มึงจะเอาเงินที่ไหนไปแจกเขาล่ะ <laughs> อ่านี่คือสิ่งที่นะครับคนไทยต้องเปิดต้องเปิดใจแล้วครับ ตอนนี้ที่คุณเกียรติทักษิณไม่เอาทักษิณเป็นไงครับนะ <laughs> โดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้ครับเอาควาย มาเป็นรัฐบาลก็เอาครับนะเป็นไงครับเอาควายมาเป็นก็น้ำท่วมตายไงครับน้ำท่วมตายไม่เอายิ่งลักษณ์เนี่ยก็น้ำท่วมตายไงครับถ้าเอายิ่งลักษณ์โครงการบริหารจัดการน้ำสามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยน้ำไม่ได้ท่วมบ้านคุณหรอกครับนะผมถามหน่อย <laughs> เห็นหรือยังครับเอาควายมาบอกเลยนะคุณต้องรู้นะครับว่านะครับการเมืองเนี่ย ถ้าไม่รู้คุณก็เป็นเหยื่อของคุณอ้าวมาแล้วครับ นะ ยู เอส เอ ก็มาแล้วครับนะขอบคุณนะครับพี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยกัน กับช่องแดงสามวาแต่เมื่อวานต้องขออภัยนะครับเมื่อวานนี่กาดตกไปหน่อยครับนะ <laughs> วันนี้ฟื้นแล้วครับนะเสียงห้าวแล้วนะไม่ธรรมดาครับนะเสียงห้าวแล้วครับ นะไอ้วรพักก็โดนครับก็ลาออกเลยครับลาออกแล้วโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเหี้ยเลยก็ไปทำอะไรเลยครับนะเห็นหรือยังครับ นะอย่างนั้นมีจริยธรรมเหลือไอ้เก้าตัวนะ อย่างนี้มีจริยธรรมเหลือไอ้นั้นทีนี่พ่อมึงเนี่ยนะกูถามหน่อยเก้าตัว ว่าไงครับสว <laughs> สวครับ คนมีจริยธรรมเลยครับมีภาพไปติดอยู่กับไอ้นะครับไอ้เบญจมิตรเนี่ยครับโอ้ยมีจริยธรรมสูงมีความซื่อสัตย์สูงเลยครับ นะพวกมึงเนี่ยรวมหัวรวมตัวล้มทักษิณนะครับล้มชินวัตรทั้งหมดที่ผ่านมาครับนี่มันมานี่ครับมันมาบูดมันเน่ามันมาแตกตอนนี้ครับมาแตกที่มันมีภาพครับ นั่นแหละเป็นการล่อนจ้อนพวกมึงครับภาพปีห้าเจ็ดมึงสมรู้ร่วมคิดไง สมรู้ร่วมคิดครับกับเทพเทือกนะ เออกับไอ้จำลองศรีเมืองพิภพธงชัยครับนายแก้วสรรพวกนี้ครับ มึงสมรู้ร่วมคิดไงนี่แหละครับนั่นแหละนี่มึงบอกว่าไม่เกี่ยวภาพเก่าครับโอ้ยนั่นแหละครับ เป็นหลักฐานที่ดีความโชว์โง่ของพวกมึงหางโผล่เลยนั่นแหละครับ นะเห็นไหมครับเงินหายจากบัญชีไปหนึ่งล้านล้านอีกนี่ครับไม่มีใครตามเลยครับนะเห็นหรือยัง <laughs> หนึ่งล้านล้านที่กู้มาครับมันหายจากบัญชีไปนะครับเผ่าภูลโรจนนินก็ตามอยู่ก็เพราะพวกนี้ไงครับ พวกนี้พอกเงินครับนะคุณจะเอาไว้อย่างนี้แหละครับคนไทยครับไม่ร่วมกันเลยครับ